ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทางเราได้มีช่องทางการติดตามรับฟังเพิ่มเติม ผ่านทางเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่าสายกลางทางธรรม ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดถูกใจเพจของทางเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำเผยแผ่ธรรมะคำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ และส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน สำหรับวันนี้จะขอหยิบยกโอวาทธรรมคำสอน พระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโป ในหัวข้อวิธีดูนิมิต ครั้งหนึ่งพระอาจารย์เปลี่ยนได้รับนิมิตว่ามีผู้หญิงอายุมากแล้วคนหนึ่ง ใส่บาตรท่านเพียงครั้งเดียว ได้เคยคิดจะถักหมวกถวายท่านเพื่อสวมใส่ในหน้าหนาว ท่านเห็นในนิมิตว่าเขาไปหาท่านแล้วพูดว่าจะขอลาแล้ว พระอาจารย์เปลี่ยนจึงส่งจิตไปดูที่บ้าน พบว่ากำลังใกล้ตาย ลมหายใจสั้นลงและสิ้นใจในที่สุด พอตายแล้วมีผู้หญิงสองคนมาจับแขนผู้หญิงที่ตาย แล้วเอาแส้เฆี่ยนตี รุ่งเช้าพระอาจารย์เปลี่ยนออกบิณฑบาตได้พบลูกเขยของผู้หญิงคนนั้น จึงถามว่าแม่เสียแล้วใช่ไหม ลูกเขยแปลกใจที่ท่านทราบ พระอาจารย์เปลี่ยนจึงบอกว่าเขาไปลาท่านที่วัด เขาไปไม่มีสุข เขามีทุกข์ ทำบุญอุทิศให้เขาบ้าง และใส่เสื้อให้เขาด้วย ปกติผู้หญิงคนนี้ชอบทำแต่ปาณาติบาต แต่ลูกเขยและลูกสาวชอบทำบุญอยู่เสมอ นิมิตในเรื่องนี้จึงเป็นทุกขตินิมิต ส่วนสุคตินิมิตนั้น พระอาจารย์เปลี่ยนได้พบในเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ชอบถวายดอกไม้ ธูปเทียน ทุกครั้งที่ไปวัด หรือไปหาพระอาจารย์เปลี่ยน เมื่อตายแล้ว ปรากฏว่ามีดอกไม้เคารพศพเป็นจำนวนมาก ผู้หญิงคนนี้ได้ไปสู่สุคติ นอกจากนั้นชาวบ้านหลายคนที่เคยถวายปัจจัยค่ารถ ค่ายานพาหนะแก่พระ เมื่อเวลาจะละสังขารไป บางคนมียานลอยลงมารับ บางคนมีรถมารับ เพื่อพาไปยังสถานที่ที่เป็นทิพย์ ซึ่งเขาได้สร้างสมบุญไว้ วันหนึ่งท่านไปบิณฑบาตสังเกตเห็นสุนัขตัวเมียตัวหนึ่งอยู่กับเจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิงเมื่อท่านไปบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านสุนัขจะวิ่งไปเตือนให้เจ้าของบ้านได้รู้แล้วรีบนำอาหารออกมาใส่บาตรสุนัขทำเช่นนี้อยู่เป็นประจำพระอาจารย์เปลี่ยนจึงตั้งจิตดูสุนัขจึงรู้ว่าเมื่อก่อนสุนัขเคยเกิดเป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านแต่ผิดศีลข้อ3เพราะคบชู้เมื่อสามีรู้ก็ไม่ยอมรับพร้อมกับสาบานว่าถ้ามีชู้จริงขอให้เกิดเป็นสุนัขด้วย ผลของกรรมนี้เมื่อตายไป จึงเกิดเป็นสุนัขอาศัยอยู่กับหญิงเจ้าของบ้านนั่นเองท่านจึงบอกเจ้าของบ้านให้รู้และดูแลสุนัขให้ดี ส่วนนิมิตรูปสัตว์ต่างๆเช่นวัวควายสุนัขแมวที่ผ่านเข้ามาให้ท่านเห็นประจำเป็นเพราะจิตผู้นั้นยังต่ำหรือเคยเป็นสัตว์นั้นมาก่อนแต่ยังไม่หมดวิบากกรรมจึงพาให้เห็นในรูปเดิมเช่นคราวที่อยู่วัดป่าสลวงมีพระจากผาแด่นมาพักที่วัด ท่านได้รับนิมิตว่ามีพระมาสององค์มีลักษณะเป็นควายมานอนอยู่ที่ศาลารุ่งขึ้นเช้าเตรียมตัวออกบิณฑบาตได้พบพระสององค์นั้นจริงแต่ยังนอนหลับอยู่บนศาลาได้ทราบภายหลังว่าพระทั้งสององค์บวชได้10 พรรษาแล้วแต่การภาวนายังไม่ก้าวหน้า เมื่อมีโอกาสเรียนถามหลวงปู่ตื้อท่านอธิบายว่าเป็นเพราะจิตไม่ถึงไหนยังเป็นสัตว์อยู่จึงเห็นนิมิตอย่างนั้น ครั้งหนึ่งขณะนั่งภาวนาเห็นนิมิตผู้หญิงคนหนึ่งเดินยิ้มมาพอเข้าไปใกล้ๆก็เป็นสุนัข จากสุนัขเป็นแมวก่อนจะถึงท่านก็กลับเป็นอีกคนเมื่อได้พบหญิงนี้จริงท่านเห็นเป็นการไม่สมควรเพราะมีผู้ชายอยู่จึงไล่ให้กลับก่อน เรื่องนี้ท่านให้คำอธิบายว่าผู้หญิงคนนี้เคยเกิดเป็นสุนัขแล้วจึงเกิดเป็นแมวต่อจากนั้นจึงเกิดเป็นคนแต่จิตยังไม่มีความแรงทางด้านกามารมณ์อยู่จึงมีนิมิตออกมาให้เห็น การได้นิมิตมานี้บางครั้งก็มาตักเตือนให้ระวังอันตรายจากการโดนทำร้ายร่างกายบ้างจากการรบกวนจากเพศตรงข้ามบ้างท่านจึงต้องคอยตรวจสอบตลอดเวลาและทำให้พระอาจารย์เปลี่ยนมีความรู้และเข้าใจในคำเทศของหลวงปู่ตื้อที่ว่าพระหมาพระแมวโดยไม่มีข้อสงสัยอีกเลย ท่านก็ได้เล่าอานิสงส์ของการถวายทานต่างๆที่ชาวบ้านได้ร่วมถวายตามที่ท่านได้พบในนิมิต เช่นผู้สร้างโรงฉันถวายขณะนี้มีปราสาทเกิดอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นปราสาท6ชั้น ผู้ร่วมสร้างบางรายเสียชีวิตแล้วก็ได้ขึ้นไปอยู่ในปราสาทด้วยแม้เป็นผู้ร่วมสร้างก็ยังได้อยู่ในปราสาทนั้นโรงฉันซึ่งสร้างด้วยไม้แม้ไม้บางชิ้นจะเป็นรูทะลุได้แต่เมื่อเป็นทิพยปราสาทก็ดูสวยงามเพราะผู้ถวายทานได้ถวายด้วยความบริสุทธิ์ใจ ใช้ไม้เท่าที่หาได้และมีอยู่ไปก่อสร้าง ท่านได้พูดถึงผู้ที่เข้ามาช่วยงานวัดแต่มีความไม่บริสุทธิ์ใจเป็นที่ตั้งคือมีชาวบ้านคนหนึ่งมาทำหน้าที่หิ้วปิ่นโตให้พระเณรออกบิณฑบาตแล้วชาวบ้านถวายกับข้าวใส่ปิ่นโตให้คนผู้นั้นจะแอบเอากับข้าวดีๆในปิ่นโตเก็บกลับบ้านก่อนจะมาถึงวัด พระอาจารย์เปลี่ยนได้เห็นคนผู้นั้นเป็นเปรตตั้งแต่ก่อนตายมาหาท่านในนิมิตมีท้องใหญ่โตมากมีปากเท่ารูเข็มมีลูกอัณฑะใหญ่ยาว ผู้ชายคนนั้นก็ยอมรับว่าขโมยของวัดจริง หลวงปู่ตื้อเคยพูดถึงเรื่องพระหมาพระแมวพระควายว่าเป็นเพราะจิตใจตกต่ำเหมือนสัตว์อย่างนั้นจึงแสดงออกมาให้เห็นสัตว์ต่างๆพระอาจารย์เปลี่ยนได้ขอให้หลวงปู่อธิบายถึงนิมิตแปลกๆเช่นเห็นคนเดินมาแล้วเปลี่ยนเป็นสุนัขจากสุนัขเป็นแมวเมื่อเข้ามาใกล้ก็กลับกลายเป็นคนเช่นเดิมนั้นเป็นเพราะจิตมีหลายระดับแทรกกันเข้ามาตามลำดับและได้อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมอีกคือ นิมิตเห็นคนธรรมดานุ่งห่มด้วยสีเหลืองแสดงว่าจิตของผู้นั้นเป็นผู้มีสมาธิมีใจเป็นพระ คนนุ่งห่มด้วยเสื้อผ้าขาวแสดงว่าจิตของผู้นั้นเป็นผู้ที่มีศีลห้าเป็นปกติมีใจเป็นเทพ คนนุ่งห่มด้วยชุดดำแสดงว่าเป็นผู้ที่มีศีลไม่บริสุทธิ์ ถ้าชุดดำและเป็นเครื่องนุ่งห่มที่ขาดแสดงว่าจิตต่ำลงไปกว่าความเป็นคน นิมิตที่แสดงว่าต่ำไปเรื่อยๆก็คือมาในรูปของควายสุนัขถ้าเป็นงูแสดงว่าต่ำหยาบช้าที่สุดมีนิมิตของผู้เป็นพระในลักษณะต่างๆที่ท่านพบมาดังนี้ นุ่งสบง คลุมจีวร พาดสังฆติ แสดงว่ามีศีลสมาธิและปัญญาดี เรียกว่าเป็นพระที่สมบูรณ์ คลุมแต่จีวรมา แสดงว่ามีสมาธิดี นุ่งสบงใส่อังสะ แสดงว่ามีศีลบริสุทธิ์ คลุมด้วยจีวรขาด แสดงว่าสมาธิที่เคยมีเสื่อมถอย ใส่กางเกง แสดงว่าศีลขาด ศีลทะลุ ศีลด่างพร้อย ขณะที่พระอาจารย์เปลี่ยนอยู่วัดอรัญญวิเวก บ้านปง หากได้รับนิมิตพระดังกล่าวแล้ว ท่านมีเวลาว่างจะไปพบพระผู้นั้นเพื่อตักเตือนให้ประพฤติปฏิบัติดีขึ้น แม้จะอยู่คนละวัดก็ตาม น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ การให้ธรรมะเป็นทานถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด ขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี อยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ